สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คณะครุศาสตร์ และคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ขอเสนอ วีดิทัศน์การศึกษาบริบทสถานศึกษา และบริบทชุมชนค่ะ
โรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก พื้นที่เขตบริการในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี ผู้บริหารสถานศึกษา นายสุริยัน พรหมจำปา ดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนนี้ตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน ประวัติโรงเรียนโดยย่อ โรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนาราม ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนเมื่อ พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ อาคารเรียนเป็นรูปทรงไทยสูง สามชั้น ในปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โรงเรียนได้ปรับปรุงบริเวณสถานศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับฝุ่นละอองและน้ำขังในฤดูฝน ด้วยปูพื้นสนามหน้าเสาธงด้วยแผ่นซีเมนต์และปลูกดอกไม้ ไม้ประดับ รอบสนาม ทำสวนหย่อมวางกระถางต้นไม้เพื่อประดับให้เกิดความสวยงาม สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการความสะอาดและร่มรื่น ซึ่งโรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนาราม ตั้งอยู่ในวัดศรีอุบลรัตนาราม เขตตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ชุมชนที่อาศัยโดยรอบเป็นอาคารร้านค้าและบ้านเรือน สถานที่ราชการ ในเขตตำบลในเมืองนี้ ประชาชนประกอบอาชีพแตกต่างกันมากมายหลายอาชีพ ค่าครองชีพค่อนข้างสูง ดังนั้น ประชาชนจึงมีฐานะแตกต่างกัน แต่ที่สำคัญคือ โรงเรียนไม่มีขอบเขตการให้บริการที่แน่นอน ดังนั้น โรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนาราม จึงเป็นโรงเรียนที่ชุมชนให้การสนับสนุนในด้านการจัดการเรียนการสอน และเป็นโรงเรียนที่ได้รับความนิยม ให้ความเชื่อถือ และไว้วางใจจากคนในชุมชนให้เข้ามาในโรงเรียน ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เป็นผู้บริโภคการดำรงชีวิต ส่วนใหญ่เป็นผู้บริโภคการดำรงชีวิตยังคงยึดถือประเพณีแบบดั้งเดิมที่บรรพบุรุษเคยปฏิบัติและยึดถือกันมาชั่วลูกชั่วหลาน เช่น การทำบุญตามวันสำคัญทางศาสนา วันสำคัญทางประเพณี วันขึ้นปีใหม่ วันตรุษจีน และวันเข้าพรรษา ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้า ร้อยสี่สิบ เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ทางโรงเรียนจึงตั้งชื่ออาคารว่า อาคารกาญจนาภิเษก ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนร่วมกับสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนาราม มูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนาราม ได้จัดทำผ้าป่าระดมทรัพย์ ได้เงินประมาณ สี่ล้านสองแสนบาท และนำมาสร้างโดม ชื่อ โดมรวมใจสามัคคี สี่สิบสี่ ปีศรีอุบลรัตน์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายเฉลิมพล เกตมาศ ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และได้ต่อเติมอาคารเรียนปฐมวัยเพิ่มอีก สี่ ห้องเรียน รวมจำนวน แปด ห้องเรียน ใช้เป็นอาคารเรียนมอนเตสซอรี่ ระดับปฐมวัย หลังคาโดม สร้างหลังคาโดมจำนวน สาม จุด คือ ประตูทางเข้าที่ หนึ่ง ประตูทางเข้าที่ สอง และประตูทางเข้าที่ สาม ปัจจุบัน นายสุริยัน พรหมจำปา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
สีประจำโรงเรียน สีขาวและสีม่วง โดยสีขาวหมายถึงสีที่บริสุทธิ์ ซึ่งหมายถึงพระพุทธศาสนาและสถานที่ตั้งของโรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนาราม ซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณของวัดศรีอุบลรัตนาราม ซึ่งเป็นพระอารามหลวง สีม่วง เป็นสีประจำวันเสาร์ เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดป้ายนามโรงเรียน เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ จึงถือเอาสีม่วงเป็นสีประจำวันเกิดโรงเรียน
โรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนาราม มีความโดดเด่นทางด้านวิชาการและวัฒนธรรม โดยมีวัดศรีอุบลรัตนาราม เป็นแกนกลางสำคัญทางศาสนาและวัฒนธรรม ทำให้กิจกรรมของโรงเรียนไม่เพียงเน้นความรู้ แต่ยังเน้นคุณธรรมและวัฒนธรรมอีกด้วย ในสายตาของชุมชน เด็กนักเรียนของโรงเรียนไม่เพียงไปโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือเท่านั้น แต่ยังมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับรากฐานท้องถิ่น และมีส่วนร่วมในการสืบทอดประเพณีอันทรงคุณค่า และเนื่องด้วยโรงเรียนตั้งอยู่ติดกับวัดศรีอุบลรัตนาราม ซึ่งเป็นวัดสำคัญในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี ทำให้มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ทั้งในด้านสถานที่และกิจกรรมทางศาสนา ในวันสำคัญทางศาสนา นักเรียนของโรงเรียนจะเดินทางไปยังวัดเพื่อสวดมนต์ร่วมกับชุมชน ส่งเสริมจิตวิญญาณของการเป็นพุทธศาสนิกชน และเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชุมชน ในช่วงประเพณีใหญ่ของจังหวัด เช่น ประเพณีแห่เทียนพรรษา นักเรียนมีส่วนร่วมโดยการช่วยวัดหล่อเทียน และมีโอกาสเข้าร่วมในขบวนแห่ ซึ่งถือเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นอย่างมีชีวิตชีวา และในวันปกติ พระอาจารย์จากวัดจะมาที่โรงเรียนเพื่อทำการเทศนาในห้องเรียนของนักเรียน วันละหนึ่งห้องเรียน เป็นกิจกรรมที่ช่วยเชื่อมโยงโรงเรียนและวัดในด้านการศึกษาและการอบรมทางศีลธรรม ซึ่งทำให้นักเรียนมีจิตใจที่สงบ และช่วยให้นักเรียนมีความรู้ทางศาสนาอีกด้วย
และนี่คือวีดิทัศน์ที่พวกเราจัดทำขึ้น หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยมา ณ ที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ